สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับ เป็นกล้อง red dot ยิงเร็วนะครับ เป็นของแบรนด์ Vector Optics นะครับนะจะเป็นรุ่น Fancy นะครับ มี 2 รุ่นนะ Fancy S กับ Fancy X นะฮะ ตัวนี้ก็จะต่างกันที่หน้าเลนส์ตัวนี้ก็จะเป็น 1-24 ตัวแรกนะฮะ SAS นะฮะตัวนี้นะฮะตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัว1คูณ20คูณ28นะครับนะฮะตัวแรกเนี่ยนะฮะ หน้าเลนส์เขานี้นะฮะความยาวเนี่ย24มิลลิเมตรความสูงก็17มิลลิเมตรนะฮะน้ำหนักก็อยู่ที่49กรัมนะครับนะฮะ49กรัม ปรับความเข้มของแสงนี้ได้8ระดับนะครับ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ ความยาวเขานะฮะอยู่ที่สัก30 30 34 30 38 37 38นะความยาวเขานะครับ ความสูงก็อยู่ที่30 30 35 35 36มิลลิเมตรนะความสูงเขานะฮะ นะครับรางขนาด20มิลนะครับ ตัวนี้ก็จะมี เป็นไฟสีแดงนะจุดเดียว สีแดงสีเดียวนะฮะ นี่เนี่ย เป็นไฟสีแดงสีเดียวนี่ ปรับเร่งแสงนะฮะเร่งความสว่างนี่ได้8ระดับ นะฮะเป็นไฟจุดแดงนะครับ ตัวนี้รางขนาด20มิลนะฮะท่านสมาชิก ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปรับความเข้มนะฮะปรับขึ้นลงนะปรับความสว่างนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวปรับ ซ้ายขวานะในสูงต่ำนะครับ ตัวนี้ติดพวกปืนก๊อกนะฮะก๊อก17มอสก๊อก19มอสนะฮะตัวนี้นะ รางขนาด20มิล นะฮะ ติดกับปืนจริงนะฮะท่านสมาชิกนะครับ เป็นของแท้นะครับสินค้าเนี่ยประกันศูนย์1ปีนะครับ ตัวนี้มีฝาครอบนะฮะ ตัวที่2นะฮะจะเป็นตัวFancy X นะฮะ ตัวนี้ขนาดหน้าเลนส์เขาเนี่ยนะ ความยาวเขาเนี่ยอยู่ที่28นะฮะ28ความสูงก็อยู่ที่20มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่56กรัมปรับความเข้มของแสงได้10ระดับนะครับ ตัวนี้ยาวนะฮะความยาวเขานะวัดจาก ประมาณสัก39ถึง40มิลลิเมตรนะโดยประมาณนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับความสูงก็ประมาณสัก37 38นะครับ38 39นะฮะประมาณนี้นะฮะ39นะฮะ39นะโดยประมาณนี้นะครับ รางนี่ก็ขนาด20มิลนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับซ้ายขวาสูงต่ำนะครับเนี่ยด้านข้างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟนะฮะเนี่ยสองปุ่มนี่ บวกลบ นี่นะบวกลบเนี่ยปรับความเข้ม อันนี้ก็ปรับความอ่อนของแสงนะฮะ ปรับแสงเร่งแสงนะฮะ ตัวนี้ประกันศูนย์1ปีนะครับท่านสมาชิกนะครับ นะฮะ รางขนาด20มิล นะฮะทนแรง recoil ตั้งแต่พวก .223 นะครับ308นะครับ พวก .3006 .330 .300 นะฮะพวก9 มม. .22 นะครับพวกปืนก็ปืนลูกซองก็พวกเบอร์ลูกซองเบอร์20กับเบอร์12นะครับ ถ้าเป็นปืนสั้นก็จะเป็นพวกก๊อกนะก๊อก17ก๊อก19นะครับ1911นะฮะนะครับ นะรุ่นนี้จะติดก๊อก43ไม่ได้นะครับท่านสมาชิกนะครับ สวยนะฮะ มีฝาครอบด้วยนะครับท่านสมาชิก นะครับ สำหรับอุปกรณ์เขานะครับ2ชุดนี้ก็จะมีผ้า มีใบรับประกันจากศูนย์นะ1ใบแล้วก็คู่มือ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะฮะพวกน็อตนะฮะปากแก L เนี่ย ครบชุดนะฮะเนี่ยปากแก L น็อตนะครับแล้วก็ ถ่าน นี่ ใช้ถ่านก้อนเดียวแต่ว่าแถมให้3ก้อนนะยี่ห้อ Panasonic นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะฮะตัวที่2เหมือนกัน ก็จะมีประกันใบประกันศูนย์แล้วก็คู่มือเขาแล้วก็มีผ้า อุปกรณ์เสริมก็จะมีน็อตปากแก L เหมือนกันนะครับเนี่ย สำหรับราคาเขานะครับ ตัวที่1นะฮะ1คูณ17คูณ24เนี่ย ราคาก็อยู่ที่ 4,100 บาทนะครับ ตัวที่2นะครับนะฮะ1คูณ20คูณ28นะฮะตัวที่2เนี่ยราคาก็อยู่ที่ 4,200 บาทนะครับ สำหรับ สินค้านะครับ รับประกันศูนย์ให้1ปี ถ้ามีปัญหาภายใน1เดือนทางร้านเคมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อรายละเอียดของตัวสินค้าก็สามารถเข้าไปรับชมนะ ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ